สวัสดีครับพบกับป๊าหมึกอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ป๊าหมึกจะชวนมาเข้าครัวเพราะวันนี้เราไม่มีขนมมารีวิวอ่าเดี๋ยวนี้จะทำข้าวให้เมียกินกัน
<laughs> อ่าฮะ
นี่วันนี้เราจะทำกะเพราเนื้อ
ของโปรดเมีย
ใช่ นี่เรามีเคล็ดลับด้วยนะเอ้ยแต่เราเตรียมของก่อนเดี๋ยวนี่นี่เรามีพริกกระเทียมตำไว้เรียบร้อยเลย
อ่าฮะ
เคล็ดลับคือเราใช้ครกหินด้วยนะ
ใช่
อ่าจะได้แหลกดีนี่ แล้วก็ส่วนสำคัญของเราเลยคือน้ำมันเนื้อ
อือฮึ
นี่ อันเนี้ยน้ำมันเนื้อเนี่ยได้มาจาก ไขมันวัว มันเอามาเจียวเหมือนไขมันหมูนั่นแหละ
อ๋ออ๋อ
พอเวลาใช้มันจะหอมนี่ถ้าเกิดได้อยู่เขาเรียกอะไรนะถ้าเกิด เครื่องรับได้กลิ่นเนี้ยมันจะได้กลิ่นหอมของ บอกไม่ถูกเลยของเนื้อหอมลอยมาเลยนี
ของเนื้ออะ หอมมากอ่ะอือฮึ
่
สำหรับคนที่ชอบกินเนื้อนะ
ใช่เอาถ้าเกิดคนไม่กินเนื้อเขาอาจจะเหม็นก็ได้เนาะ
เออใช่
<laughs> แล้วแต่
อือฮึ
นี่แล้วก็เราแนะนำอีกอย่างหนึ่งบางทีเป็นอาหารง่ายๆสำหรับทำให้แฟนให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย การเปลี่ยนภาชนะเนี่ย มันก็สามารถทำให้อาหารดูดีขึ้นได้นะ
ใช่
นี่นี่นี่เราเตรียมข้าวกับไข่ดาวเอาไว้ เห็นเปล่านี่เดี๋ยวเราพอผัดกะเพราเนื้อปุ๊บเราก็จะราดตรงนี้มันจะดูเป็นจานน่ารักน่ารักอ่าเห็นนะ
<laughs>
ของก็ดูดีขึ้นมาได้โดยที่แบบเอ้ยแค่อาหารง่ายๆสบายๆอ่านี่เดี๋ยวน้ำมันร้อนเดี๋ยวใส่เลยอันนี้เป็นของที่เราทำง่ายๆ เราแค่เราเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเราเตรียมพริกเห็นไหม จริงๆที่มันหอมมากๆก็อร่อยมากๆเนี่ยเพราะว่าพริกเราก็ปลูกเองนะ
ใช่พี่ปลูกเองค่ะแต่กระเทียมอะที่ไม่ได้ปลูกเอง
ไม่ได้พริกกระเทียมมันต้องแห้งอยู่แล้วไง
อือฮึ
นี่พอกระเทียมร้อนปุ๊บใส่เนื้อลงไปเลย โอ้โห่
นี เริ่มมีไอเริ่มมีไอ
ใช่มันร้อนมากแล้วรีบผัดอย่างรวดเร็วปึ๊บ
อืมแล้วยิ่งใส่น้ำมันเนื้อด้วยนะมันจะทำให้ผัดกะเพราเนื้อเนี่ยหอมมาก
หอมมา กฉุนเลยฉุนเลยนี่ แล้วก็ผัดให้สุกแล้วแต่ชอบ
สุกมากสุกน้อย
จริง ใช่จริงๆแล้วเนี่ยแค่นี้ก็กินได้แล้วนะถ้าเกิดคนแบบชอบไปนะโอ้ยน่ารักโอ้ยอายกันทุกคนรักเลย
อืม
นี่บ้านเราเนี่ยปรุงรสไม่ยากเลย
อืม
เราใส่แค่น้ำปลานิดเดียว นี่ แล้วก็น้ำตาลนิดหนึ่ง เห็นป่ะแค่หน่อยเดียวพอ
อืม
แค่นี้ก็อร่อยแล้วโอ้ย
โอ้ ควันขึ้น
โอ้ย โอ้ยนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะกุ๊กกักกุ๊กกักเลยนี่ถ้าได้กลิ่นนี่นะโอ้โหใส่จานมาทั่วบ้านเลย
หอมจริงอะไรจริง
จริงนี่กะเพราลูดลงไปเลยพรึบ แหม เห็นป่ะกะเพราแล้วก็ปลูกเองเหมือนกัน
ใช่
เก็บกันมาเป็นกิ่งๆเลย นี่ เสร็จแล้วก็ เคล้าให้เข้ากันแค่นั้นเอง นี่ก็เสร็จแล้วนะ
อือหือ
โอ้โห ง่ายมากเห็นไหม ไม่ต้องออกไปเขาเรียกไปซื้อกินข้างนอกทำเองง่ายๆ แฟนจะประทับใจ
ลา
อ่าเผื่อหนุ่มๆคนไหนจะทำให้แฟนอะไรอย่างเงี้ย เห็นเปล่า
ทำหน้าที่พ่อบ้านนะคะ
ใช่ บ้าเผื่อเขาเผื่อเด็กๆหนุ่มๆไง จะได้รู้ว่า
นะสมัยเนี้ยนะผู้ชายต้องทำกับข้าวเป็นนะคะ
ใช่ถ้าทำไม่เป็นไม่ได้นะผู้หญิงก็ไม่ทำกันแล้วเด้
หาเมียไม่ได้นะ
อ่าเสร็จแล้วเห็นไหมแค่นี้เองปิดเตาโอ้โห นี่การที่เรามีกะเพราปลูกเองก็คือเรามาทำแต่งสวยๆได้ด้วยเพราะจะซื้อมาแต่ไม่มีกิ่งนี้ <laughs> ต้องเลือกกิ่งอ่อนๆนะเวลาใส่อ่ะ นี่เห็นป่ะแล้วก็ใส่ลงไป โอ้โหแค่นี้เอง
อือหือ
เสร็จแล้วเนี่ย
มา
โอ้โห
วางบนถ้วยมาสวย
ไหนวางมาที่ไหนนี่ ชาร์ป นี่
ๆได้แล้วค่ะ
ได้แล้วหนึ่งจานเห็นเปล่า แค่นี้ก็ดูสวยเลยเวลาเสิร์ฟก็
อร่อยอร่อย อือหือ
ยกไปเสิร์ฟเห็นไหม
อือหือ
เขาเรียกแค่เปลี่ยนภาชนะอารมณ์ก็เปลี่ยน นี
อืม
่
นะ
ง่ายง่ายง่ายๆเป็นอาหารง่ายๆโอ้ยแหมเผื่อเขาคนโสดเราไว้ทำใจเอาใจแฟนก็ได้
เอาไว้ทำเอาใจเมียนะคะ อ่าอ่าตามนั้น
เอาใจใครก็ได้ทำได้ทุกอย่าง ถ้าเกิดใครเป็นลูกจะทำให้แม่ก็ได้นะแม่จะได้ปลื้มใจโอ้ยลูกชายทำอาหารเป็น
จ้า
อ่าสาวๆก็ทำได้นะไม่สงวนลิขสิทธิ์
เป็นเมนูอร่อยที่ทำง่ายๆเนาะแป๊บเดียวก็เสร็จ
เมนูอร่อยทำง่ายใช่ ถ้าเกิดอย่างที่บอกน้ำมันถ้าเราไม่มีน้ำมันเนื้อน่ะน้ำมันอะไรก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช
ไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าใช้น้ำมันเนื้อมันจะหอมด้วยพอเราผัดเนื้อนะ
่
โอ้
ใช่กลิ่นเนื้อมันจะแบบว่าโอ้โห
โห ใช่มันจะหอมมากเห็นป่ะเครื่องปรุงง่ายๆแค่นี้เอง
อือหือ
วันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วมีอาหารไปเสิร์ฟแล้วเพราะงั้นก็
อือหือ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ป๊าหมึกด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับ
ถ้าใครอยากเขาเรียกอยากจะกินอะไรหรือว่าทำอะไรไม่เป็นลองมาถามป๊าหมึกก็ได้นะ
ทำเป็น
ทำเป็นกับทุกอย่างแหละ
<laughs> จริง
จริงอยากจะคุยไม่งั้นจะมีเมียเหรอ
คุยคุยทำนะบางวันดวงดีก็ได้กินอร่อยบางวันดวงไม่ดีก็ ทนทนกินไป
โอ้โถ โถเขามีฝีมือที่จะบอกค่ะ
จ้า
โอเคบ๊ายบาย
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ครับผมบ๊ายบา ย